เอ้ย ทหารน้อยไล่ <laughs> ทหารน้อยไล่ยิง <laughs> เออ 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 <laughs> ไปละ ทหารน้อยไล่ยิง <laughs> ทหารน้อยไล่ยิง เอายิง ยิงเลย เอือ เอือ เฮ้ย <laughs> ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ เอายิงแล้ว ยิงแล้ว ยิงแล้ว ยิง ยิงเลย ตุ้ม หมอภูมิ
โอ้ย นี่ไง
คุณหมอภูมิมาตรวจหน่อย เร็ว มาตรวจให้พ่อหน่อย พ่อปวดขา ภูมิมาตรวจให้ป้อหน่อยเร็ว มา มา มาเร็ว มาตรวจ มาแล้ว ว้าย <laughs> เอามาตรวจหน่อยเร็ว เอาตรวจให้ป้อหน่อยเร็ว เอามาตรวจขาหน่อย ปวดขา โอ้ โอ้ โอ้
โทรบอกตรวจหน่อย
ครับ เป็นอะไรไหมครับ ปลอดภัยไหมครับ
ปลอดภัยแล้ว
ไม่ หายแล้วยัง หายหรือยังครับ
ฉีดยา
อา ฉีดยาหน่อย
นี่นะ ฉีดมาแล้ว
<laughs>
เจ็บ เจ็บ เจ็บ
โอ้ ผ่าตัดอะ <laughs> ผ่าตัดหรือเปล่า หายแล้ว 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 <laughs> ผ่าตัดเอง
มัน
หายยังครับ
หายแล้ว
ขอบคุณครับ คุณหมอ หายแล้ว หายยังครับ <laughs> หายยังครับไอ้ภูมิ อย่างครับ ภูมิขับรถอย่างครับ นั่น ขับรถอย่าง
จับ